เราก็ได้ไปพูดคุยกับฝ่ายกฎหมาย พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคนะครับ ก็เรียนว่าคดีนี้ยังมีช่องทางในการที่จะพอต่อสู้คดีได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วนั้นมีการขายข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นหลักฐานใหม่นะครับ ที่จะนำไป สู่การขอให้ศาลปกครอง พิจารณาพิพากษาคดี หรือมีคำสั่งชี้ขาดใหม่ได้ภายใน เก้าสิบ วัน ตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ซึ่งเราเรียนว่าอย่างนี้ครับ ว่าหลักฐานใหม่นี้คือการขายข้าว สิบแปดจุดเก้า ล้านตันเมื่อปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้นำเข้าสู่การพิจารณาพิพากษาในคดีนี้ เนื่องจากว่าเป็นพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นหรือมีภายหลัง การสิ้นสุดการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทางพรรคเองเรามองว่านี่เป็นหลักฐานใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ดังนั้นเราจะใช้ช่องทางทางกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เป็นช่องทางที่จะต่อสู้ต่อไปนะครับ อย่างที่ผมเรียนครับว่าคดีนี้เกิดขึ้น ในช่วงที่มีการปฏิวัติและก็ยึดอำนาจ และแน่นอนครับในคดีนี้เอง ผู้นำในการปฏิวัติขณะนั้นได้มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับ มีการประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่ หลายฉบับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีการจำนำข้าวนะครับ แต่แน่นอนครับเราก็ต้องต่อสู้กันไปโดยใช้หลักฐานใหม่นี้นะครับ ตามช่องทางทางกฎหมายนะครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ มีหลายท่านได้วิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยครับ ว่าหลังจากที่มีคำพิพากษาคดีแล้ว จะเห็นได้ว่าเพจของพรรคเองนั้น มีการลงแต่เรื่องของท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็เรียนครับว่า นโยบายจำนำข้าวนั้นเป็นนโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยนั้นใช้ในการหาเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พวกเราชนะการเลือกตั้งส่วนหนึ่งมาจากนโยบายนี้ครับ และนโยบายการจำนำข้าวนั้นได้แถลง ต่อสภาผู้แทนราษฎร โดยนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในขณะนั้น ว่านี่คือนโยบายหลักที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้ ดังนั้นเป็นเหตุจำเป็นครับ ที่พรรคเพื่อไทยเองจะต้องลงชี้แจง ลงพูดถึงข้อเท็จจริงในเรื่องของคดี เอ่อ ในเรื่องของคดีนี้ ว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างไร